แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อาแฮมดีครับ Streamer สุดหล่อ
ไม่ต้องครับ
ชื่ออะไรครับ ใช่ครับใช่ครับ เคยเคยทราบหรือเปล่า
ขอบคุณน้ำด้วยครับ
หมื่นห้าครับเลขห้าสิบเก้า
ขอบคุณรัชนีพรด้วยขอบคุณ
โทรไปข้างไหนครับจะได้ไว
เบิร์ด
ลองข้างนอกก็ได้เดี๋ยวมันก็มา
โอเคค่ะ
ใครวะ
ๆเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ข้างในครับ
สวัสดีน้องเขาชื่อฟ้า
อ๋อจะหา
พี่ฟ้า
มันจะหาพี่มืดมันจะหามันจะหาพี่มืดจะหาพี่มืดนี่ไงพี่มืดอยู่นู่น
พี่โดนเนี่ยครับ
สวัสดีครับน้อง
โชบัตโชบัตนะครับโชบัตโชบัต อากาซากิใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เลขห้าสิบเก้าครับ
มืด
โทนี่พี่โทนี่พี่โทนี่อันนี้หนูเองอันนี้อยู่นะเอง
สามคนเดียวใช่ไหมครับสามวัน
ใช่ครับ
โอเคครับเรียบร้อย
เข็มเข็มขอข้าวห้าข้าวห้าเส้นอ่ะเหมือนคนนกอ่ะ
ปั่นให้เรือพี่บอลมืดแตกอยู่ พี่จอน
ชื่ออะไรนะ
พี่เซล่าบอกเอาเลยชื่อฟ้าค่ะชื่อ
ไอ้มืด
ฮะ
คนชื่อฟ้ามาหามึงอะ
ฟ้าไหน
ฟ้าไหนอ่ะ
เขาเข้าไปในบ้านแล้วกูก็เลยบอกให้เขาออกมาก่อน
ฮัลโหลครับ
เอ้าว่าไงฟ้าสวัสดีครับ
โอ้โหฟ้าฟ้าเป็นตู่เป็นตะเลยวะ
ใครอะเพื่อน
ไม่จำเขาไม่ได้หรอ
ใครเนี่ย
ขอขอใหม่อีกรอบนึง อะไรนะ
<laughs>
ขอขอเสียงใหม่อีกรอบนึง
จำเขาไม่ได้หรอ
อยู่นะ แม่มาซะชัด
เสียงชัดเลย
โธ่พี่มืด โธ่
แหม รู้เลยอ่ะ ไหนๆขอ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 ฟังให้ชัดอีกรอบนึงขออีกรอบนึง พาลูก
วิปเปอร์ด้วยเหรอ
ไอพี่โทมันกฎหมายใหม่นะ
นี่นี่นี่มาพูดตรงนี้มาพูดตรงนี้
ไม่งัดก็โดน ต้องเก็บอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อเข้าบ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่โดนจับอ่ะ
ไม่เป็นไร
ดูดิดูดิดูดิเธอเขาโดนแกล้งอ่ะ
แล้วเรื่องอะไรนะเธออะไรนะอะไร
เขาโดนแกล้งเขาโดนแกล้งดู
เขา
ดิ
ไม้โพขอไม้โพ
เขาใช้คำว่าเขา
ฟ้าใหญ่น้อยใจเลยครับไอ้มืดเจ้าของวันนี้เขามากลับไปก่อนก็ได้
โอ้ยเธอเขาเขาโดนแกล้งอ่ะ
พี่มือโคมันเงียบเลยอ่ะดูดี
นี่อะไรอ่ะแม่ขอไม้สี่แล้วก็นม
ไม้อะไรไม้อะไร
ไม้ไม้ไม้โพไม้โพ
แกล้งแกล้ง
สิมันจำได้ง่ายไปอ่ะ สภาพบอส
หมูอะไรวะ
ขาขาหมูอ่ะ
อะไรโพนมอะไรนะอะไรนมอะไรนะ
นมที่มันขวดเยอะๆเรียกไม่ถูก
นมโพนมโพนมโพ
เออนมโพ
สี่ใช่ไหม
นมโพสองหมูโพห้า
ทำกระเป๋าได้เท่าไหร่ละ
หกแปดแปด
ของใคร
สวยอันนี้สองอันสวย
จอนะครับกระเป๋าได้เท่าไหร่ละ
ทำจะสามห้าเพื่อน
อะไรนะ
หมูหมูโพห้า
อายุนะไปเปลี่ยนเลย
โพห้า
หมูโพคืออะไรวะครับ
ฮัลโหลค่ะพี่เขาบอกเขาจำหนูไม่ได้เขาคิดว่าหนูเป็นคนอื่น
คุยคุยกันไปแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยว
ผมผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมวกคู่สามเท่แบบเท่มากอะพี่
บอกสามเหรอ
หมวกคู่สามเลย
เอชีวิต
แผนในโทนี่ชัวร์เลย
ใครใครเด็กเฮี้ยเนี่ยร้องไห้เนี่ย
ไอ้มืด
ไอ้เฮี้ย
แผนในโทนี่ชัวร์เลย
ใช้คำว่าแผนกู
ไม่มีใครแล้ว
มึงดูกูเป็นคนแบบไหนวะ
มึงคือมึงจำเขาไม่ได้ถูกไหม
โอ้จำได้ไอ้จูนะเองดูดูดิตอนแรกก็ไม่รู้หรอก
ผมนึกถึงเล้าโลมเลยอ่ะโจทย์รักอ่ะ
เราฝันดีไหมครับ
ไอ้โทนี่คิดแผนชัวร์เลยอ่ะ
เนียนใช้คำว่าแผน
พี่จำไม่ได้
คือมึงจะเนียนเพื่ออะไรวะ
ถ้ามึงใช้คำว่าแผนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรับเองก็ได้เพื่อนถือเป็นเพื่อนแผนกูก็ได้เพื่อน เขาจะได้สบายใจ คนคุยมึงอะชื่ออะไรนะ
โออี้เหรอ
ใช่น่าโคอี้น่าสบายใจขึ้นถ้ามืดบอกเป็นแผนผมไหม
คือมึงจะเอาเพื่อนมาเป็นผู้ดีก็ไม่ได้
เฮ้ยกูทำเองเพื่อนกูรับเอง
ถ้าพี่มืดเรื่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูดูแลลูกเอง
โอ้โหลูกเลยเหรอ มีลูกแล้วด้วยเหรอ มีคนเดียวอะดิดูดิยืนหัวเขียวอยู่ตรงนู่นน่ะ
ไม่เอาเขาเลย
พี่มืดไม่เอาเขาสักบาท
อันนี้ใครเนี่ย
ครับลูกลูกพี่มืดครับ
มึงต้องรู้ว่าลูกพ่อมืด
ลูกลูกปลามืดครับลูกปลามืดครับ
หืม
ไอ้จอน
งอแงที่อะไร บอกว่างอแงที่อะไร
ไอ้จ อน สลบสลบสลบ
หืมงอแงเหรอ
เอ้า
งอแงเหรอหืมงอแงเหรอ
ตัวบักนั่นน่ะ
อย่างงอแง
เรียบร้อย
ตัวบั๊กมึงก็หาเรื่อง
หนูพาแฟนไปโรงพยาบาลหน่อยสินะ
คนที่หลับคาสตรีมเขาโดนกวินสะกดจิตชนะ
ฟ้าพาไปดีกว่าจริง
จะดีเหรอคะ แล้วอีกคนนึงเขาจะโอเคเหรอคะ
โอ้ยเหี้ยแล้วใส่ชุดโคตรเหมือนกันเลยดิกูก็แยกไม่ออกเหมือนกัน
ชุดขี้ของจริง หมวกด้วยพี่ดูดิ
ว่าหมวกนี้น่าจะแบบว่าหมวกหมวกคู่รักมั้งหมวกทำให้แบบว่าจำได้ว่าเป็นแฟนใครอะไรเงี้ย
ปกติผมเห็นเขาใส่เป็นคู่ อันนี้ใส่เป็นขี้พี่มืดโคตรสุด
เฮียคนจะเป็นบังอ่ะคนจะเป็นบังไงเฮียบังมืดอ่ะ อย่างเฮียอะไรอ่ะ อย่างเฮียอะไรอ่ะ ก็ให้ไอ้นี่ก็ได้ครับเป่ายิงชุบกันก็ได้ฟ้ากอะโคอี้อ่ะใครชนะก็ได้ไปส่งมืดไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
โอ้อันอันนี้ลองรองเท้าซื้อร้านเดียวมาครับเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ด้วยอ่ะแต่ไม่ทัน
อุ้ย
ไม่ทัน